ละครชีวิตรักหักห้ามรักตอนที่ 6 นับตั้งแต่วันที่โดนเธอปฏิเสธดนก็หายหน้าหายตาไปไม่ติดต่อชามกลับมาอีกทำให้หญิงสาวคิดถึงเขาสุดหัวใจ หญิงสาวทรมานใจมากคิดถึงเขามากจนหงอยเหงาไปทั้งใจและกายแสดงออกมาให้กับอนนบเห็นจนเขาอดถามเธอไม่ได้ เป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะที่รัก เปล่านี่คะชามไม่ได้เป็นอะไร แต่ผมรู้สึกได้ว่าคุณดูไม่มีความสุขคุณเป็นอะไรไม่ชอบใจอะไรผมก็บอกมาได้เลยนะ โธ่มีความสุขสิคะ ก็ชามอยู่กับคุณวันๆไม่ต้องทำอะไรมีแต่เที่ยวออกไปดินเนอร์ไปปาร์ตี้ชามจะไม่มีความสุขได้ยังไงจริงไหมคะ แต่ผมเห็นว่าคุณทำหน้าเศร้าๆตลอดเวลาเลยนะ ยิ่ง 2-3 วันนี้ก็ยิ่งแล้วใหญ่ ถ้าคุณไม่ได้เป็นอะไรมันก็ดี ไม่หรอกค่ะ ชามไม่ได้เป็นอะไรแค่มีเรื่องเครียดนิดหน่อยแต่ไม่ได้สำคัญหรอกค่ะ ถ้าอย่างไงเราไปเที่ยวญี่ปุ่นกันดีไหมเผื่อว่าคุณจะรู้สึกสดใสขึ้น ก็เอาสิคะ ไปก็ไปค่ะ ชามเองก็ไม่ได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นมาตั้งหลายปีแล้วไปก็ดีเหมือนกันเดี๋ยวชามไปขออนุญาตพ่อก่อนนะคะ จ้ะผมจะรอฟังข่าวดีนะว่าคุณไปได้ ว่าแล้วชามก็มาขออนุญาตพ่อเพื่อขอไปญี่ปุ่นกับอนนบคนรักใหม่ของเธอ เป็นเวลาเดียวกับที่ตะวันเขาเข้ามาขอพ่อเช่นกัน พ่อขาตะวันขอไปที่ไร่พี่ดนนะคะ ไปทำไมล่ะลูก ก็ตอนนี้พี่ดน กับตะวันกำลังคบกันเราสองคนเป็นแฟนกันไปมาหาสู่กันก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรนี่คะพ่อ อะไรนะ เราน่ะเหรอคบหากับดน พูดเองเออเองหรือเปล่าเยตะวัน โถคุณพ่อตะวันเป็นผู้หญิงนะคะตะวันจะมาโมเมตีขลุ่มแบบนั้นได้ยังไง ตะวันกับพี่ดนเรากำลังจะคบกันค่ะ กำลังจะคบกันหรือว่าคบแล้วตกลงมันยังไงกันแน่ ยังค่ะยังไม่ได้คบแต่กำลังจะคบเร็วๆนี้ตะวันก็เลยพูดเผื่อไว้ก่อน ถ้ายังมันก็ยังไม่เหมาะหรอกนะ จะไปเอาพี่เขยตัวเองมาเป็นแฟนเพราะว่ามันดูยังไงยังไงอยู่นะถึงเขาจะเลิกกับชามแล้วก็เถอะ ก็เขาเลิกกันแล้วนี่คะพ่อเลิกกันก็เหมือนกับเป็นคนอื่น จะเป็นอะไรถ้าตะวันจะเสียบแทน เดี๋ยวก็กลายเป็นขี้ปากชาวบ้านหรอกนะ ไม่สนค่ะตัวตะวันทำไมตะวันต้องแคร์ป้าข้างบ้านด้วย ไม่สนละค่ะยังไงแล้วตะวันก็จะไปตะวันไปนะคะคุณพ่อ แกนี่นะ ถ้าจะไปแบบนี้ก็ไม่ต้องมาขออนุญาตพ่อแล้ว ชามได้ยินว่าน้องสาวคบกับอดีตสามีก็รู้สึกร้อนรุ่มหึงหวงไปกันใหญ่สุดท้ายจึงไม่อาจห้ามใจตัวเองได้ ว่าแท้จริงแล้วเธอรักเขามากมายแค่ไหน เธอจึงไปบอกเลิกกับอนนบอย่างตัดสินใจ เราเลิกกันเถอะนะคะคุณอนบ คุณว่าอะไรนะชาม อยู่ๆทำไมมาบอกเลิกผม ผมทำผิดอะไร คุณไม่ได้ผิดเลยค่ะคุณอนบ คุณดีกับชามมาก แสนดีกับชามมาก แต่ชามรู้ตัวแล้วค่ะ ว่าชามไม่ได้รักคุณ ชามรักดน รักอดีตสามีของชาม ปล่อยชามไปเถอะนะคะคุณอนบ คุณพูดอะไรของคุณ ถ้าคุณรักเขาแล้วคุณหย่ากับเขาทำไม ขอโทษอีกครั้งนะคะ ชามผิดเอง ชามแค่คิดว่าชามคงจะอยู่บ้านนอกคอกนาของเขาไม่ได้ ชามคบกับคุณ ก็เหมือนอยู่ในวงสังคมเดียวกัน ที่ชามคุ้นชิน แต่เมื่อชามได้อยู่กับคุณแล้ว ชามไม่มีความสุข ชามไม่อยากอยู่ในสังคมที่มีแต่หน้ากากแบบนั้นอีกแล้ว คุณคิดดีแล้วเหรอ ที่ตัดสินใจจะเลิกกับผม และไปอยู่บ้านนอกกับเขา ใช่ค่ะ ชามคิดดีแล้ว อย่าโกรธ อย่าเกลียดชามเลยนะคะ หวังว่าเรายังเป็นเพื่อนกันได้ ผมไม่โกรธคุณหรอก ถึงยังไงคุณก็ต้องมีสิทธิ์เลือกผู้ชายที่ดีที่สุดสำหรับคุณอยู่แล้ว ผมขอให้คุณโชคดี ขอบคุณนะคะคุณอนบ ชามจะไม่มีวันลืมคุณเลยว่าคุณเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของชาม หลังจากนั้นชามก็รีบร้อนไปหาดนที่ไร่ แต่ปรากฏว่าคนที่นั่นไม่ได้ต้อนรับเธออีกแล้ว มาทำไมหรือจ๊ะแม่คุณไฮโซ คุณแม่สวัสดีค่ะ ชามมาหาดนค่ะคุณแม่ ไม่ว่าดนหรือว่าฉันหรือว่าคนที่นี่ ไม่มีใครเขาต้อนรับเธอหรอกนะ ชาม ให้ชามได้คุยกับดนได้ไหมคะ ชามขอร้องเถอะค่ะ ชามมีเรื่องมากมายจะคุยกับดนและปรับความเข้าใจกับเขา ดนก็ออกไปเที่ยวกับหนูตะวัน กว่าจะกลับก็คงมืดค่ำไม่ต้องรอหรอกนะจ๊ะ หญิงสาวร้อนใจกลัวว่าตัวเองจะมาช้าเกินไป2 เดือนที่หย่าร้างกัน ไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนใจจากเธอ ไปหาตะวันหรือว่าผู้หญิงคนอื่นๆแล้วหรือยัง เขาคบกันแล้วเหรอคะ ถึงได้ออกไปด้วยกันได้ เธอจะมาสนใจอะไรล่ะจ๊ะ เพราะเธอเองก็ไม่ได้รักลูกชายฉันมาแต่แรกแล้วนี่ ชามรักดนนะคะคุณแม่ ตอนนี้ชามรู้ตัวแล้วว่าชามรักดนมาก คุณแม่คะ ให้ชามได้พูดคุยกับดนสักหน่อยนะคะ รักลูกชายฉันอย่างนั้นเหรอ มารักอะไรตอนนี้ โดนไอ้เศรษฐีนั่นมันเฉดหัวมาหรือไง ถึงได้เพิ่งรู้ตัวว่ารักแต่ดน คุณแม่ ฉันไม่ใช่แม่เธอ กลับไปซะชาม ที่นี่ไม่ต้อนรับเธอ และมันก็ไม่เหมาะกับเธอด้วย หญิงสาวฟังแล้วเสียใจมาก แม่ของดนเคยรักเธอ เคยดีกับเธอ แต่เธอเองที่เป็นคนทำให้พวกเขาเกลียดชัง หญิงสาวส่งข้อความบอกรักดนทางโทรศัพท์ ขอโทษดน บอกรักเขาและขอกลับมาคืนดี แต่เป็นจังหวะเดียวกับที่ชายหนุ่มทำโทรศัพท์ตกน้ำจึงไม่ได้ยินข้อความของเธอ โทรศัพท์เป็นอะไรล่ะคะพี่ดน โทรศัพท์พี่มันตกน้ำอ่ะ เมื่อกี้นี้ล้วงออกมาจากกระเป๋าไม่ทันดู มันก็เลยตกลงไปในน้ำอ่ะ โถเอ้ยพี่ดนแย่จังเลยอ่ะ ไปซื้อใหม่กันไหมคะ จ้ะ ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราค่อยไปซื้อใหม่ก็ได้ ช่วงนี้พี่ไม่ค่อยได้ติดต่ออะไรกับใคร เดี๋ยวสัก2-3 วันเดี๋ยวพี่ค่อยไปซื้อใหม่ พี่ดน พี่ดนรู้ไหมคะ ว่าตะวันคิดยังไงกับพี่ดนถึงได้ดันด้นมาที่ไร่เนี่ย ก็มาเที่ยวไงครับ คุณตะวันบอกกับผมเองว่าอยากมาเที่ยว นั่นเป็นแค่ข้ออ้างค่ะ ความจริงแล้วตะวันชอบพี่มากนะคะ ตะวันมาที่นี่เพราะมาตามจีบพี่ ตะวันชอบพี่ พี่คิดยังไงกับตะวันคะ น้องตะวัน ตะวันขอโทษที่ต้องพูดตรงๆ แต่ตะวันไม่ชอบอ้อมค้อม ชอบตะวันก็บอกว่าชอบ พี่ขอโทษด้วยนะน้องตะวัน พี่รักน้องตะวันแบบน้องสาวคนหนึ่งเท่านั้น แต่ตะวันไม่เคยคิดว่าพี่เป็นพี่ชายนะคะ คิดว่าเป็นคู่รัก พี่ดน ยังไงพี่ดนก็หย่ากับพี่ชามแล้ว คบกับตะวันนะคะ ผมคบกับคุณไม่ได้หรอกนะคุณตะวัน เพราะยังไงคุณก็เป็นน้องของคุณชาม ไม่เห็นจะเกี่ยวกันเลยนี่คะ พี่ดนก็เลิกกับพี่ชามไปแล้ว ทำไมจะต้องให้เขามามีปัญหาระหว่างเรา พี่ไม่อยากไปเกี่ยวข้องเกี่ยวดองอะไรกับคนที่คุณชามรู้จัก อย่าใจร้ายกับตะวันนักสิคะพี่ดน ได้โปรดเถอะอย่าบังคับพี่เลยนะครับ พี่ไม่ได้รักคุณตะวันแบบนั้น ตะวันเสียใจมาก แต่เมื่อผู้ชายไม่ชอบ เธอก็ไม่ขอเซาซี คนอย่างเธอมีดีมากกว่าที่จะมาตามงอนง้อผู้ชาย ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับหักห้ามรักตอนนี้ค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ